เดี๋ยวเราจะส่งงานคันนี้กันพี่เอ็ม
ครับผมคันนี้เป็น MU-X นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย
MU-X MU-X ปีอะไรพี่เอ็ม
ปี24ครับผม
ปี 24นะครับอ่ะพบกับเยเอ็มแต่งรถเชียงรายนะครับ
ครับ
แล้วผมอมรแต่งรถเชียงราย วันนี้เราจะรีวิว
ครับผม MU-X ปี2024ครับคันนี้
ปี2024
ลูกค้ายังไม่ได้ใช้เลยคือใหม่ออกจากศูนย์เลย
อ่ะป้ายแดงมาเลย
ใช่ผมจัดเต็มด้วยคันนี้นะครับผม
ครับ จัดอะไรบ้างไหนใบงานอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวครับ
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยตายแล้วชุดแต่งรอบคันเลือกใช้เป็นของอะไร
เมื่อกี้ เป็น Emperror II ครับ
Emperror II เป็นค่ายคาโตดีไซน์นะครับแล้วก็มีอัปเกรดคาดเอวมีไฟเดี๋ยว
ก็คือ V2 ครับผม ครับ
ให้พี่เอมพาไปดูงานกัน
ครับผมแล้วก็จอ
ต่อไปครับ
Alpha Acoustic Q11 ครับ8
จอ Android Alpha Acoustic นะครับ
ครับ
ซีรีส์ Q11 นะครับตัวนี้งบอยู่ประมาณจอ
ครับ
Android งบอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆชุดแต่งก็อยู่ประมาณ
ครับ
30,000 กลางๆอ่ะไปต่อครับ
ครับผมมี ambient light ภายในห้องโดยสาร
ไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสารนะครับ
ครับผม
Phoenix System ของ GPNE นะครับอันนี้ก็งบอยู่ประมาณหมื่นกลางๆเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู
ครับผม ครับแล้วก็มีชุดโช้คนะครับรอบคันนะครับเป็น Emperor Extreme
ชุดอัปเกรดนะครับ
ครับผม
ชุดอัปเกรดโช้คใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
ของ Explorer Extreme นะครับตัวนี้เป็นโช้ค
ครับ
monotube
ครับผม
นะ มาพร้อมสปริงคันนี้มีโหลดหน้า1นิ้วหลัง2นิ้วนะครับก็จัดทรงให้ดูสวยงาม
ครับ ครับผมก็จะมองว่าเตี้ยลงแล้วดูแบบสวยขึ้น
ชุดนี้ก็ประมาณ 40,000 นิดๆมีอีกไหม
ครับผมตัว นี้แถมฟรีครับโปรโมชั่นชุดใหญ่ กล้องบันทึกหน้าหลัง
แถมกล้องบันทึกให้ด้วย
ครับผม
กล้องบันทึกก็เป็น 4K Ultra HD
ครับผม
กล้องหลังเท่าไหร่
กล้องหลัง1080ครับ
1,080p นี่แสดงว่าท่องมาตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs> กล้องหลัง 1080
โอเคพี่เอ็มพาดูชุดแต่งรอบคันก่อน
โอเค
มันพิเศษยังไงไอ X ไอ Emperor 2เนี่ยมันพิเศษยังไง
Emperor 2 ครับผม Emperror II ครับข้างหน้าเนี่ยจะมีไฟ daylight ขึ้นมานะครับปกติเนี่ยถ้าเป็น V1 เนี่ยจะไม่มีไฟ daylight ตัวนี้มี
V2 ใหญ่กว่าด้วย
ครับผมใหญ่ขึ้นมีไฟ daylight มีไฟเลี้ยวในตัวเลย
สเกิร์ตหน้าชิ้นเดียวนี่ก็เกือบเท่ากันชนแล้ว
ใช่ครับผมเดี๋ยวตอนนี้มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู
เดี๋ยวเราจะ test ไฟเลี้ยวให้ดูนะครับมีไฟเลี้ยววิ่งไฟ daylight ตอนเปิด ระบบก็จะมีแอนิเมชัน
ครับผม
เป็นไฟวิ่งนะครับ
ครับ
สมัยนี้ใครไม่มีไฟเลี้ยววิ่งถือว่าเชย
ครับผม
มาอัปเกรดกันได้
ที่แต่งรถเชียงราย
ที่ไหน ที่แต่งรถเชียงราย
ครับผมทำไมไม่มีเฉยก็มาแต่งรถเชียงรายก่อนเลยนึกอะไรไม่ออกแต่งรถเชียงรายก่อน
ใช่ ใช่
โอเคแล้วก็มี
พี่เอ็มดูแลใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีวิศวกรด้วย
ใช่ครับผม
วิศวกรก็จะปั้มๆเป๋อๆหน่อย
ใช่เหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวมาดูส่วนด้านหน้าเอาให้ครบก่อนเนาะมี Emperor นะครับติดฝากระโปรงก็คือเป็นตัวหนังสือติดฝากระโปรงนะครับ มีตัว M สีแดงเห็นชัดๆเลยนะครับผม
เป็นตัวอักษรติดฝากระโปรงนะเพื่อนๆ
ใช่ครับแล้วก็มีครอบหน้ากระจัง3ชิ้น ใหญ่1เล็ก2
เอาของเดิมมันเป็นสีอะไรอ่ะ
โครเมียมครับ
โครเมียมตอนนี้เป็นดำเงาละ
ครับผม ใช่ไอชิ้นข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีเทาครับแล้วก็เป็นดำตอนนี้เป็นโครเมียมโครเมียมโครเมียม
หนึ่ง อ๋อ โอเคถ้ารถสีขาวจัดชุดนี้ได้เลยสวยโคตร
ครับผม
นะเพราะว่ามันดำเงาตัด ตัดขาว
ครับ
ขาวมุกโอโม่
ครับผม
แล้วก็ข้างหน้ามีลูกเล่นสีแดงมันดูสปอร์ตขึ้น
ใช่ครับ มีแท็กแดงสองข้างดูแบบสเกิร์ตก็สวยเลยก็คือเข้าแล้วเวลาเรามองไกลๆอ่ะเหมือนรถเราแบบเตี้ยแล้ว
เออ
รถมันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ แล้วคาโตะเนี่ยเขาดีไซน์มาเขาคิดมาแล้วว่ารถสีขาวมันต้องแบบนี้ถึงจะสวย
ครับ ครับ ครับ
อ่ะไปดูด้านข้าง
ครับผมด้านข้างนะครับก็เป็นคิ้วล้อนะครับดำเงานะครับผม
คิ้วล้อตัวนี้ก็ 2.5 นิ้ว
ครับผม
ดำเงานะครับ
แนบกับตัวรถสวยเลยคือออกมาก็ไม่เยอะเกินไม่เล็กเกินนะครับผม
ใช่ แล้วดูงานติดตั้งของทีมงานเฮียเอมซะก่อน เนียบๆนะครับ
ครับผม แล้ว
ลืมยิงน็อตหรือเปล่า
ยิงครับผมยิงเรียบร้อย
ยิงน็อตครบตามมาตรฐานทุกจุดเพราะว่าก่อนส่งงานเราต้อง
ครับผม
QC การก่อน
ครับผมแล้วก็มีครอบบันไดข้างครับ เป็นขาวมุกตัดดำด้านครับมีแท็กคาโตะอย่างนี้
สวยมากนะครับให้ดูมุมกว้างนิดนึง
ครับผม แล้วก็แท็กมีประตูมีกันรอย2ชิ้นนะครับ
บันไดข้างมันก็เข้ากับตัว
ตัว
กาบข้างนะเขาเรียกการกระแทกข้างนะครับการกระแทกข้าง
ครับผม กันรอยค่ะ ครับผม ครับแล้วก็
สวยไหมพี่เอ็มสวยไหม
อันนี้สวยครับแล้วก็เห็นเขาไม่แถมตรงนี้ให้เลยเป็นทับทิมหลอก
เป็นทับทิมหลอกมาด้วย
แต่ว่าใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงใช้
เวลา
ยังไง
เราขับรถผ่านเนี่ยหรือว่าเรารถเราจอดอยู่ปากซอย
อ๋อมันสะท้อนแสง
สะท้อนแสงมาเห็นว่ารถเราแน่ๆละ
แยงตาเลยทีนี้
ใช่ครับผม
<laughs> รถมันสวย
ใช่ครับ
พวกนี้ก็คือประดับยนต์ทั่วไปนะเราก็ไม่พูดถึงนะเป็นดำด้านแล้วก็มีเวกแดงนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็นของแต่งที่หาได้ทั่วไปนะครับ
ครับผมด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตชิ้นใหญ่นะครับเป็นปลายท่อคู่นะครับตัวนี้
ปลายท่อคู่เป็นปลายท่อสแตนเลสกลม
ครับเป็นท่อทรง กลม
คือต้องบอกว่าชุด Emperor เนี่ยพี่เอ็มมันมีทั้งแบบปลายท่อกลมกับปลายท่อเหลี่ยมแล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าชอบเหลี่ยมก็ไปเหลี่ยมชอบกลมก็ไปกลม
ครับ ท่อเหลี่ยม ครับผม ครับผม
ไฟทับทิมนั้นมีไฟเบรกไหม
เป็นหลอกครับ
เป็นหลอกนะครับ
ครับผมแล้วก็มีกันรอยตรงนี้
กันรอยท้าย Mu-X นะมีคาโตะติดมาเพื่อให้รู้ว่าของฉันนะไม่ใช่ของทั่วไปนะเป็นของแบรนด์นี่
ครับผม ให้ ครับผม
คาดเอวมีไฟ
คาดเอวมีไฟไฮไลท์อยู่ตรงนี้ คือคาดเอวมีไฟ นี่เราก็เปิดไฟหรี่ไว้อยู่นะครับอันนี้
อันนี้เป็นไฟหรี่
มันแพ้แสงนิดนึงเนาะ
อันนี้เรารีวิวกลางแดด
ใช่ครับแต่ถ้า
ไปเหยียบเบรกนะปะไปเหยียบเบรกหน่อยเพื่อนๆจะได้เห็น
โอเค ครับผม
เวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟวาบขึ้นมา นี่แบบนี้นะครับเต็มเส้น
ครับผม
อันนี้เป็นไฟเบรกนะครับ <coughs> ก็คาดเอวของคาโตะมีให้เลือก 2-3 แบบนะครับถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็มีแบบอื่นสามารถสอบถามพวกเรามาได้อ่ะ
ครับผมก็แล้วก็สปอยเลอร์นำเงา
ต่อ ครับ
นะครับผม
โอเค
ภายนอกก็ประมาณนี้เนาะ
ภายนอกประมาณนี้ดูโช้คไหม
โอเคอ่ะโชคตากล้องก้มลงมาด้านล่างเลยครับตัวนี้
โช้ค ชุดโช้ค monotube นะครับของ Explorer
ครับผมอ่ะด้านล่างเลยครับผม ตากล้องนั่งลงไปครับ
เอาถือกล้องนิ่งๆครับถือกล้องนิ่งๆอย่าสั่นครับ
โอเคนี่นะผมก็ติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยครับสองข้างมียางกันฟงกันฝุ่นให้เรียบร้อย นะครับผม
ตัวนี้ช่วยเรื่องของความนุ่มหนึบนะครับแล้วก็โหลดลงมานิดนึงเพื่อให้
ถูกต้องครับ ครับผม
รถขับได้สปอร์ตเร้าใจมากขึ้นนะครับจุดเด่นคือความนุ่มความหนึบแล้วก็ปรับข้างหลังได้8ระดับ
ครับผม ครับ
ข้างหน้าล่ะข้างหน้าไปดูข้างหน้าไปภาพการใช้งาน
ลองแพนดูครับตัวโชคเห็นไหมครับ
โอเค จัดเต็ม
โอเคนี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจบภายนอกแล้วเราก็จะไปดู
ภายใน
ภายในที่พวกเราจัด ระบบให้กับลูกค้ากันนะครับเชิญครับตากล้องไปข้างหลังเลยครับ
ครับ โอเคอ่ะตากล้องฝาท้ายหลังสุดเลยก็ได้ครับ
เปิดฝาท้ายเลยครับ อ่ะคันนี้เราจัด
จะได้
ไฟ Ambient Light นะครับตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลย
ครับ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ GPNE นะครับแล้วก็ เป็น Phoenix System ซึ่ง Custom นะครับเป็นงาน Custom งาน Custom หมายความว่า เราเป็นคนออกแบบระบบงานติดตั้งนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ยให้กับลูกค้านะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เป็น Ambient Light Phoenix System ของ GPNE ซึ่งแบรนด์ GPNE เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับประเทศนะครับถ้าเป็นหลอดไฟหน้าของเขาเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมากกว่า140 จุดทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องไฟ Ambient Light นะคุณไม่ต้องกังวลเลยถ้าเป็นของ GPNE นะครับแล้วก็รับประกันยาวนานนะครับชุดนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆเพื่อนๆ ใช้ Civic FC Civic FE นะครับ MU-X Fortuner Everest Ford Ranger Benz BM โอ้โหติดได้เกือบทุกรุ่นเลยดีกว่า
ครับผม
ให้ดู step กัน
ครับอันนี้เป็น step เขาเรียกว่า step งูเลื้อยแล้วกันนะมันเป็นเม็ดสีวิ่งแบบนี้ไหลนะครับเราสังเกตนะครับจุดจะเริ่มจากตรงนี้นะครับประตูหลังก่อนนะครับ แล้วก็วนมารอบรถนะครับ มาคอนโซลหน้านะครับ แล้วก็
ฮัลโหล
<laughs> นะครับผมคอนโซลหน้านะครับแล้วก็อ้อมมาประตูขวานะครับแล้วก็ออกไปข้างหลังเลยนะครับตัวนี้เป็น step วนต่อกัน
มีโหมดหลายโหมดเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ
ครับผม ก็นี่อันนี้หน้าตาแอปนะเราสามารถเลือกได้หลายโหมดนะ
custom ได้นะครับ
ครับผมเราติ๊กดูนะครับ
เอาทีละเละเอาทีละช้าๆ
อาจจะ เนี่ยผมจะรอนะ step เมื่อกี้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับไม่ต้องดูแอปครับดูบรรยากาศครับตากล้อง
บริการนะครับ
ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วกัน
มันก็จะวิ่งไปรอบคันอย่างนี้นะครับไม่หรอกมันเป็นความสุนทรีเวลาเรานั่งอยู่ในห้องโดยสารเนาะ
นี่ก็ มันรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศมากกว่านะครับนี่เป็น RGB นะครับผม นะครับผมก็เป็นไฟนะครับเราก็เลือกได้ผ่านแอปทั้งหมดนะครับผม
สวยมาก
ครับ ผมต่อไปก็เป็นจอ
นะครับ
Android นะครับ Alpha Acoustic ตัวนี้ก็น่าจะตัวท็อปเลย
ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับงบ 20,000 นิดๆ
ครับผม ตัวนี้เป็น8256 ครับ
8 อะไร8แรม 8มึงพูดภาษาให้เพื่อนๆเขาเข้าใจด้วย
แรม8 ROM 256 โอเคครับผม
แรม8 ROM 256
ROM 256 ครับผม ตัวนี้หน้าตา
<coughs> แรมมีประโยชน์ยังไงแรมนี่คือเวลาเพื่อนๆนะเปิดหน้าต่างแอปทิ้งไว้
ครับ
ซ้อนๆกันไว้เยอะๆก็ไม่เป็นไรก็ยังลื่นอยู่
ครับผม
ถูกไหมคอมก็สามารถ save เพลง save หนัง save อะไรต่างๆลงไปในนี้ได้อย่างเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม ต่อ
ตัวนี้ CPU เป็น Snapdragon
Snapdragon
Qualcomm Snapdragon 65 แล้วเป็น CPU ตัวแรงสุดด้วย
ครับผม
ณ ปัจจุบัน
ครับ
ในตลาด หน้าจอก็ชัดระดับ 2K
โอเค
อ่ะต่อเลยครับพี่เอ็ม
ครับผมก็
ทำอะไรได้มั่ง
ฟังก์ชันทั่วไปเลย
ดูหนังโป๊
เรียบๆโอ้ไม่ใช่ครับผมทั่วไปก็คือมี YouTube YouTube นี่ต้องมีทุกคัน
YouTube ต้องมีทุกคัน
แต่ถ้าอยากได้แบบพรีเมียมมันต้องเป็น YouTube Premium ด้วย
YouTube Premium ด้วย
YouTube ครับ
YouTube Premium ต้องเสียเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แต่พวกเนี้ยเรามันก็ถามว่ามันมีอย่างอื่นมันก็มีครับที่ไม่เสียตังค์ก็มีเดี๋ยวผมจะค้นหานะ
เออก็ทำให้เพื่อนๆก็ดูใช่ไหมว่ามันเร็วมันลื่นมัน
โอเคเพราะปกติก็ไม่ได้
มา dance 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 ได้ไง dance เออยังวัยรุ่นอยู่มึงต้องเพลง dance
แดนเอาไป
ก็คือเปลี่ยนจอ Android ตัวนี้มันมีไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
DSP
DSP System เนาะก็คือเป็นระบบเสียงสัญญาณดิจิตอลที่มันจะทำให้เสียงละเอียดขึ้น เอาง่ายๆแค่เพื่อนๆเปลี่ยนจอ Android ดีๆ สักชุดนะ เสียงในรถยนต์เนี่ยระบบเสียงก็ดีขึ้นเลย อย่างน้อย 10-20%แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเติมพวกลำโพงดีๆ อย่าง Focal Hertz Audison Rainbow sub box หรือว่าซับวูเฟอร์ดีๆ ใช่ไหมครับ หรือว่าเพิ่มภาคขยายขึ้นไปพวก4 Channel 6 Channel แอมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็ control พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เพลงถัดไปได้
ก็คือ control พวงมาลัยใช้ได้
ใช่ครับ
บลูทูธใช้ได้
ครับผมอันนี้ back กลับได้ back ได้ออกหมด
มันสะดวกสบายจอ Android เออ
แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราติดไปเนี่ยยังไม่มีใครมาแก้
เออ น้อยมาก
แล้วก็ไม่มีค้างไม่มีอะไรแบบคือเคลมเอาง่ายคือเคลมดีกว่า
เออ
บริการหลังการขายของเราเนี่ยน้อยเจอแบบเนี้ยน้อย
ถูก
แต่เมื่อก่อนเนี่ย
defect ไม่ถึง1%อ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมีเป็น
จะมีแจ็คพอตสักคันสองคัน
ใช่
แต่ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย
ถูกต้อง
เพราะว่าลูกค้าผมซื้องานมูลค่าสูง ก็ต้องได้รับการดูแลการรับผิดชอบที่สูงตามไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆซื้องานราคาถูก การดูแลการรับผิดชอบก็ราคาถูกตามมูลค่าผลิตภัณฑ์
ใช่
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงของโลกธุรกิจ
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในทางธุรกิจเนี่ยเราเปลี่ยนจอ Android ทำราคาเนี้ยเรามีกำไรพอที่จะดูแลลูกค้าระยะยาว
support ระยะยาว
ถูก
ครับ
ไม่มีมานั่งจุกจิกเปลี่ยนอย่างเดียว
ไม่ได้ซ่อมให้
เครื่องใหม่อย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
อันนี้คือพูดถึงในระยะประกันที่เราประกันให้
ถูก
เราเปลี่ยนเครื่องใหม่มีปัญหาเคลมใหม่ให้เลย
ถูก
ไม่มีส่งซ่อมนะครับ
ถูก
ยกเว้นบางเคสที่ต้องไปอัปเดตที่เราอัปเดตไม่ได้ที่ต้องผ่านโปรแกรมเราต้องส่งอัปเดตให้
ถูกถูก
ครับผม
คือเป็นลูกค้าแต่งรถเชียงรายแล้วเนี่ยต่อให้เกินประกันบางทีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำ
ครับ
เลย
360ไม่ได้ลอง
เออเออ
360ถ้าเป็น 2D เนี่ยคือภาพจะชัดมากแล้วแต่เพราะว่าถ้าเป็น 3D เนี่ยมันจะตัวลบจะบัง แต่ถามว่าเราเลือกดูได้ไหมเลือกดูได้นะครับ
อ๋อ
นี่เราหมุน
นี่มันก็ชัดมากแล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีตัวรถบังนิดนึงแต่ถ้าเลือกเป็น 2D เนี่ยจะชัดมากนี่
อ๋อ
ฝาท้ายเราเปิดอยู่
นี่ฝาท้ายเปิดอยู่
ครับผมมีซ้ายขวาเห็นไหมล้อซ้ายล้อขวาที่เห็นชัดมากว่ามีสิ่งของไหม
เออ
ครับผมเดี๋ยวปิดฝาท้าย
ต่อเลยครับ
ตอนนี้ปิดฝาท้ายละ
อ้าวตากล้องกูจะออกไงนี่
ปิดครับผมนี่ครับด้านหลังโอ้มีรองเท้าตากล้อง
<laughs> โอ้วันนี้ลงตากล้องนะครับทิ้งระเบิดไว้หนึ่งข้าง
ครับผมนี่ นี่คือชัดมากนะครับตัวกล้อง360เนี่ยคือชัดกว่าของโรงงานเยอะมากตัวนี้ เวลาการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายอันนี้คือเป็นมุมใกล้ อันนี้อาจจะเป็นมุมไกล
ครับ
เนี่ยครับ
โอเค
แต่ถ้า360ก็ปกติแล้วก็ลื่นเนี่ยลื่นอ่ะคือดูจอพี่
ถูก พอละพอละแหมสนุกเลยนะ
ลื่น <laughs> ก็แบบว่ารองเท้าใครอยู่ข้างหลังก็เห็นนะพี่อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ
อันนี้คือปลอดภัยแน่นอน
ครับ เปิดไฟเลี้ยว มันก็จะสวนมาด้านข้างเดี๋ยวจะเห็นชัดก็คือตัว 2B ให้มันค้างไว้ ได้แล้วกินค้างไว้นี่ครับผม มันก็จะดูซ้ายขวาให้เลย นี่ครับผมนะมีให้ดูเรียบร้อยก็คือเวลาเราเลี้ยวไม่ต้องกลัวว่าด้านข้างมีรั้วมีอะไรมองเห็นนะครับ ครับผม
ชุดจอ ตัวท็อปบวกกล้อง360ก็ 20,000 เอ้ย 30,000 มีทอน
ครับผม
ใช่ไหมทอนเยอะๆด้วย
ซูมครับซูมตัวนี้นี่เราอยู่ร้านเราเลยครับแต่งรถเชียงราย ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเราด้วย
ครับ
มันขึ้นถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าบางทีคอมอินเทอร์เน็ตเราอาจจะไม่เสถียรมากอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้เขาใส่ซิมได้แล้วใช่ไหมถ้าเพื่อนๆใช้
ใช่ตัวนี้ใส่ได้ครับ
AIS ใช้ True ก็ไปขอซิมแยกต่างหากมา
ครับ
เป็นซิมเน็ตใส่เครื่องไปเลยแล้วก็เล่น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้อยู่แล้ว
ครับ
ไปเราสรุปกัน
เรียบร้อยครับผม ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MU-X สีขาวโอโม่คันนี้นะครับพี่เอมก็ รีวิวได้ค่อนข้างละเอียดค่อนข้างดีเลยแต่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ
ครับ ครับ
คันนี้แต่งกับเรางบแสนกว่าบาทผมจะบอกว่าการแต่งรถมูลค่าหลักแสนเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ
ครับผม
เพื่อนๆต้องเลือกที่ที่เขามีประสบการณ์การติดตั้งมาค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ประสบการณ์สูง
ครับ
สำคัญคือต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือและเทคนิคที่เพียงพอ
ครับ
นะครับ
ค้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวสักพักลูกค้าคงมารับแล้วแหละร้านของเราปัจจุบันก็ตั้งอยู่หลังสนางแลนะครับผมเข้าซอยนางแล4นะครับเลี้ยวซ้ายนิดเดียวนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายร้านอยู่ขวามือนะครับร้าน
ร้านอร่อยมันต้องอยู่ในหลืบเหมือนร้านในตำนานอ่ะ
ใช่ครับอย่างที่เฮียเขาพูดนะครับก็ร้านเราก็ทำจอ Android นะครับชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้นะครับกล้อง360นะครับ งานการชนออฟรถนะครับเดี๋ยวแรปเตอร์ข้างหลังเนี่ยจะเริ่มละเป็นงานชุดแต่งออฟรถรอบคันนะครับผมไฟ ambient light นะครับและงานซ่อมสีงานทำสีงาน facelift นะครับผมก็ครบวงจรตอนนี้
เตอร์คันนู้นนี่งบ 150,000 นะครับเดี๋ยวคันนี้ประกอบประมาณวันสองวัน
ครับผม ครับ
เดี๋ยวได้เห็นแรปเตอร์สวยๆจัดเต็มชุดแต่งของ
ครับผม
Hamer รอบคัน
ครับ
นะครับคันนู้นแล้วก็มีพวกระบบไฟด้วย
ก็ฝากติดตามแต่งรถเชียงรายด้วยนะครับตอนนี้ก็มีทางช่อง TikTok ขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นแต่งรถเชียงรายนะครับผมแล้วก็มี Facebook YouTube นะครับก็เข้าไปติดตามกันได้เหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุปการะคุณนะครับสวัสดีครับ